สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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  สวัสดีจากเพจแม่มดTrader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะทุกคน สวัสดีบนรถนะคะ ตอนนี้ครูแอนอยู่บนรถนะคะ เพิ่งกลับมาจากการไป พบแพทย์นะคะ ตรวจร่างกายนะคะ ให้คุณสามีส่วนครูแอนก็ไป ทำฟันมานะคะ กับมหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์ อยู่ที่ไหนก็สามารถเทรดทำกำไรได้ทุกที่ทุกเวลาทั่วโลกนะคะ วันไหนถ้ากราฟเป็นใจเนาะเราก็เข้าเทรด เวลาไหนที่เรา ไปดูกราฟแล้วไม่น่าเทรด เราก็ไม่ต้องเทรดนะคะ เราก็ไม่ขาดทุนนะคะ เงินทุนเราก็รักษาไว้ได้นะคะ ก็เพียงแค่ เวลานั้นหรือวันนั้นเราไม่มีกำไรแค่นั้นเองนะคะ วันนี้ครูต้องบอกเลยนะคะว่าแกรนนี่ขอบคุณนะคะ มหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์มากๆๆๆๆนะคะทุกคนที่ทำให้วันนี้ครูแอนสามารถนะคะ มีอิสรภาพเนาะในชีวิตทั้งทางด้านเวลานะคะ การเงิน การงานนะคะ แล้วก็มีเวลาให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นเนาะเมื่อก่อนนะคะครูแอนเนาะ ทำงานเนาะมีกิจการนะคะ ร้านสปา ส่วนครูแอนก็คือนะคะ เรียนต่อทางด้านการแพทย์นะคะ ก็คือจบแพทย์แผนจีน แล้วก็แพทย์แผนยุโรป แล้วก็นะคะ การบำบัดด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ Hypnosis Hypnotherapy นะคะ NLP อีกเยอะแยะมากมายเนาะ เพราะว่าทุกปีนะคะ เราต้องไปเรียนเพิ่มนะคะ เพื่อให้หน่วยกิตมาต่อไป เขาเรียกว่าใบ cert นะคะ certificate เนาะ ใบต่ออายุนะคะ การเป็นแพทย์เนาะ กับรัฐบาลนะคะ กับกระทรวงสาธารณสุขที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะ ทำให้เมื่อก่อนนะคะ ครูไม่มีเวลาเปิดร้านตั้งแต่ 9 โมงนะคะ ลูกค้าก็เนาะ ไม่ได้มาทุกเวลาขนาดนั้นหรอกค่ะทุกคนค่ะ มันเป็นธรรมชาตินะคะ แต่เราต้องอยู่ร้านนะคะ ตั้งแต่ 8 นาฬิกาเตรียมร้านใช่ไหม แล้วก็ ร้านปิดนะคะ 2 ทุ่มเนาะ แต่กว่าเราจะกลับถึงบ้านเก็บร้านต่างๆนะคะ 4 ทุ่มแล้วกว่าจะได้หลับได้นอนนะคะ ก็เกือบๆจะเที่ยงคืนตีหนึ่ง ตื่นเช้ามานะคะ ดูแลลูกๆเนาะสมัยก่อน ดูแลลูกไปโรงเรียนนะคะ เวลาไปเที่ยวเงี้ยเพราะครูแอนมีพนักงานเยอะเนาะ แล้วพนักงานเนาะก็ยังไม่ได้เก่งภาษาเยอรมันเราก็ต้องคอยรับผิดชอบตลอดเวลานะคะเวลาที่เรา ไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอ้พนักงานทะเลาะกันบ้างนะคะ แย่งลูกค้ากันบ้าง โอ้เยอะแยะสารพัดเนาะปัญหาความรับผิดชอบนะคะการเป็นเจ้าของธุรกิจเนาะใครๆก็ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจน่าจะรู้นะคะว่า เป็นอาชีพที่เขาเรียกว่าความรับผิดชอบสูง เนี่ยแหละค่ะเป็นเหตุให้ครูแอนเนาะอธิษฐานจิต นะคะขอให้ได้เจออาชีพที่มันเรียกว่านะคะสามารถทำรายได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องผูกมัดอะไรทั้งสิ้นเนาะแล้วก็เนื่องจากครูแอนสามีของครูแอนนี่คือเกษียณแล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องการมีเวลาที่จะ ท่องเที่ยวหรือมีเวลาพักผ่อนเนาะไม่ใช่แบบ สามีเนาะอยู่ที่บ้านแล้วครูแอนก็ทำแต่งานนะคะแล้วอีกอย่างเนาะครูก็ไม่มีภาระทางเรียกว่าความรับผิดชอบใดๆอีกแล้ว นะคะลูกก็โตแล้วนะคะหนี้สินให้ครอบครัวที่เมืองไทยก็ ใช้หมดนะคะซื้อที่ซื้อทางสร้างเนาะ สาธารณประโยชน์ช่วยเหลือสังคมเราก็คือทำมา มากมายแล้ว แต่นะคะ เราก็พอมีเงินนะคะเหลือใช้เหลือเก็บเนาะพอประมาณได้แบบ นะคะได้เขาเรียกว่าได้ใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันเป็นไปไม่ได้นะคะถ้าคนเราไม่ทำงานเงินเก่าก็จะหมดไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเพราะเราต้องกินต้องใช้หรือนะคะต้องทำนู่นทำนี่ตลอดเวลานั่นแหละครูแอนจึงอธิษฐานจิตนะคะขออาชีพที่ครูแอนไม่ต้องรับผิดชอบมากเนาะ อธิษฐานจิตตอนแรกๆนะคะครูก็ยังไม่ได้เจอนะคะตอนนั้น ครูมาฝึกเนาะ มาเรียนรู้การสร้างตัวตนในตลาดออนไลน์นะคะแล้วก็ฝึกขายผลิตภัณฑ์นะคะ แบรนด์ดังๆต่างๆก็เข้าไปเรียนรู้ไปฝึกฝนนะคะตั้งใจจะผลิตนะคะผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนาะเพราะว่าเราก็มีความรู้ทางด้านสุขภาพเยอะแยะมากมาย แต่มันก็ยังถือว่านะคะไม่ตอบโจทย์เพราะว่าอาชีพเหล่านี้เนาะยังเป็นอาชีพที่ถือว่า ผูกมัดอยู่นะคะ ไม่อิสระ 100% จนกระทั่งวันหนึ่งนะคะครูแอนก็มีโอกาสได้มารู้จักนะคะรู้จักกับตลาด Forex มาใหม่ๆก็ไม่เข้าใจนะคะเหมือนเพื่อนๆทุกคนเนาะประมาณ5ปีที่แล้วนะคะที่ครูแอนเข้า เริ่มสู่ตลาด Forex ก่อนหน้านี้นะคะ ประมาณเกือบ 20 ปีแล้วครูแอนก็นะคะได้ เป็นนักเรียกว่านักลงทุนเก็งกำไรในตลาดหุ้นนะคะที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะในกลุ่มเนาะ บริษัทของ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนะคะ สินค้าต่างๆ บริษัทต่างๆ มีครบหมวดหมู่ ก็ยังไม่ตอบโจทย์นะคะทุกคนเนาะ เพราะว่าเขาเรียกว่าสถานการณ์เนาะของแต่ละประเทศหรืออะไรเงี้ยนะคะ เราต้องรอเป็นจังหวะเท่านั้นเราถึงจะไปเข้าทำกำไรได้นะคะ อาชีพนี้คืออาชีพรอรอแล้วรวยนะคะ จนกระทั่งนี่แหละมาเจอนะคะ อาชีพตลาด Forex นะ หลังจากที่ครูแอนนะคะ ได้เข้ามาฝึกฝนเรียนรู้มันบอกเลยว่าอาชีพที่นี้เลย เป็นอาชีพสุดท้ายของฉัน เป็นอาชีพที่ฉันต้องสำเร็จนะคะ เป็นอาชีพที่ฉันฝันใฝ่เลยเนาะ มันมหัศจรรย์มันสุดยอด 24 ชั่วโมงตลาดเปิดนะคะ มีสินค้าทุกอย่างที่เราสามารถเลือกซื้อเลือกขายได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ อ่ะ มาค่ะ นี่ก็คือความมหัศจรรย์นะคะ จึงทำให้ครูแอนนะคะ ได้เรียกว่าได้เรียนรู้เนาะ เรียนรู้นะคะ อาชีพนี้ จากนะคะ จากครูอาจารย์ที่เก่งๆ
Sie bleiben, oder?
ทั้ง
Oder
ดา
Noch.
ดา mit open <laughs> นะคะ Ja, Frau bleiben da. Vielleicht können Sie für mich eine iPad auf dem Tisch, das egal welche นะคะ ทำให้ครูแอนไปเรียนรู้ขออนุญาตปิดกำไลแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อน ขอโทษทีนะคะ กลับมาแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยแหละค่ะทำให้ครูแอนเนาะตั้งใจเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองนะคะ ไม่ยอมแพ้เนาะต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะคะ โดนล้างพอร์ตมาไม่รู้กี่ครั้งนะทุกคน เพราะว่าการที่เราไปเรียนกับโค้ชกับครูนะคะ เขาไม่ได้มาดูแลเราเป็นส่วนตัวเนาะเหมือนกับเราที่ไปเรียนโรงเรียนนะคะ สอนจบแล้วก็จบนะคะ เลิกทางเนาะ แต่เราต้องมาฝึกฝนนะคะ สร้างประสบการณ์เอง นะคะ ครูนะคะก็ฝึกมานะคะ ทุกวันก็คือการฝึกการเรียนรู้ เพราะว่ากราฟแต่ละวันมันคือ เนาะ อนาคตนะคะ มันมีอะไรเกิดขึ้นใหม่ ๆ ให้เราเห็น แตกต่างกันไปในแต่ละวันนะคะ ดังนั้นหลังจากที่ครูแอนเริ่มนะคะ เริ่มเทรดเริ่มเข้าใจหลักการแล้วเนาะครูจึงนำนะคะความรู้ต่างๆเนาะ มาปรับนะคะ เป็นคอร์สต่างๆนะคะ ที่ จะช่วยให้ เนาะเทรดเดอร์นะคะมือใหม่ที่เพิ่งเข้าตลาดเนาะสามารถที่จะทำกำไรสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ได้โดยตรงนะคะ คอร์สที่นำมา ผสมผสานกันนะคะนำความรู้จากหลักวิชาการแล้วก็ประสบการณ์นะคะการลองผิดลองถูกนะคะประสบการณ์ที่เรา ทั้งที่ดีนะคะแล้วก็ที่ล้มเหลวเอามาปรับเปลี่ยนเนาะเป็นคอร์ส จึงนะคะ จึงได้เขาเรียกว่าเกิด MTM เนาะ The Professional Academy of Trader ขึ้นมานะคะซึ่ง ในคอร์สเรียนเราก็จะมีสอนนะคะเน้นหนักทางด้าน Mindset นะคะ Mindset มีอะไรบ้างนะคะ เรา ไปติดตามในคอร์สแล้วก็เทคนิคนะคะเทคนิคก็คือ เทคนิคขั้นเทพเลยแล้วก็อะไรเอ่ยนะคะเทคนิคขั้นเทพแล้วก็อะไรเอ่ยนะคะ การบริหารจัดการนะคะ Management Money Management นะคะ Trade Management นะคะ ต่างๆเรื่องราวต่างๆแล้วก็อะไรอีกนะคะ สิ่งสำคัญต่างๆนะคะแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆแล้วก็พวกเราเนาะก็มีห้องนะคะประชุมลับเนาะทางห้องไลน์ซึ่งเปิดประชุมทุกวันโดยโค้ชโดยครูนะคะที่มีความรู้ความสามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเทรดมีประสบการณ์มาแล้วเนาะจาก MTM The Professional Academy นะคะเพื่อนๆท่านใดเนาะ ที่มีโอกาสมาติดตามนะคะ เพจเนาะแม่มดเทรดเดอร์ก็สามารถทักครูแอนนี่มาได้เลยนะคะยินดีเนาะส่งต่อความรู้และประสบการณ์นะคะความสำเร็จให้เพื่อนๆทุกๆคนเลยมาค่ะวันนี้เนาะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะมาวิเคราะห์นะคะมาทำนายชะตากราฟทองคำนะคะว่าวันนี้นะคะเราควรจะเข้า buy เข้า sell เข้าเทรดหน้าไหนดีนะหลังจากเมื่อวานนะคะกราฟกระหน่ำขึ้นเนาะกราฟขึ้นนะคะ เนื่องจากข่าวนะคะข่าวเศรษฐกิจที่เป็นลบต่อดอลลาร์มากๆเนาะ จึงทำให้นะคะกราฟจาก ทิศทางนะคะจากกำลังจะปรับทางลงเนาะก็กลายเป็นดีดขึ้นสวนทางกับดอลลาร์ทันทีเนี่ยค่ะทุกคนค่ะตลาดนี้เนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้สำคัญที่สุดนะคะถ้าเรามี mindset ที่ดีมีสติที่ดีนะคะมีการบริหารสตังค์ที่ดีเนาะมีการควบคุมนะคะ บริหารเนาะ หรือว่ามีเทคนิคการเทรดที่ดีนะกรณีแบบนี้นะคะกราฟสวนทางที่เราออกเราควรจะทำยังไงเราควรจะคุมนะคะคุมเขาเรียกว่า คุมทุนยังไงนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญสุดๆนะคะ มาค่ะวันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปทำนายชะตากราฟทองคำแกรนก็ขออนุญาตนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานอยู่บนรถขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ช่วยเปิดเนาะเปิดตานะคะ เปิดจิตเนาะให้กับครูแอนนี่เนาะให้กับเทรดเดอร์ทุกคนทั่วโลกเช่นกันนะคะ แล้วขออัญเชิญเนาะดวงจิตดวงวิญญาณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนะคะที่อยู่ย่านนี้นะ แล้วก็ขออนุญาตอัญเชิญดวงจิตแม่มดนะคะ เป็นผู้มาช่วยเนาะทำนายนะคะ วิเคราะห์ดวงชะตาทิศทางกราฟทองคำแล้วก็กราฟต่างๆในตลาด Forex นะคะว่าไปทางไหนดีนะคะ วันนี้จะ buy หรือจะ sell ดีนะคะ วันนี้นะคะวันพุธนะที่ 23 กรกฎาคมนะคะ ตื่นขึ้นมารับทรัพย์รัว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 นะคะ ตื่นขึ้นมานะคะ DXY นะทุกคนก็นะคะทำ high ที่ 97.273 นะทำ low ไว้ที่ 97.050 แล้วก็ทองคำนะคะทำ high ไว้ที่ 3,438.66 แล้วก็ทำ low ไว้ที่ 3,416.13 ส่วน NASDAQ นะคะทำ high ไว้น่าจะเป็นเมื่อสักครู่นะ 23,131 ทำ low ไว้ที่ 23,000 นะคะ
Präsentiert von Hochstädtler Moto Bern in
19 หลังจากเมื่อวานนะคะโดนทุบลงมาจากแรงข่าวเศรษฐกิจนะคะ Richmond เนาะแล้วก็ S&P 500 ทำ high ไว้ที่ 6,337 ทำ low ไว้ที่ 6,305 นะคะ US 30 นะคะทุกคนทำ high ไว้ที่ 44,754 ทำ low ไว้ที่ 44,516 Euro USD นะคะ กลับตัวขึ้นมาแล้ว 1.17 นะคะ 539 ทำ low ไว้ที่ 1.7246 เนาะนี่ก็ sell ได้นะคะ GU เช่นกันนะคะ GU ก็โดดขึ้นมาเนาะทำ high ไว้ที่ 100 1.35465 ทำ low ที่ 1.35125 นี่ก็ sell ได้นะคะ Euro ออสเตรเลียเนาะทำ high ไว้ที่ 1.79335 นะคะทำ low ไว้ที่ 1.777890 นี่ก็ sell ได้นะคะ EJ นะ EJ ยังทรงๆอยู่เนาะทำ high ไว้ที่ 172.716 ทำ low ไว้ที่ 171.615 นี่ก็ sell ได้เหมือนกันนะคะ sideway GJ เช่นกันค่ะเนาะทำ high ไว้ที่ 197.048 ทำโลไว้ที่ 197.717 เนาะนี่ก็ sell ได้ นะคะ XAUUSD นะ UJ นะคะ UJ ทำ high ไว้ที่ 147.187 นะคะทำโอ้หลุดลงเยอะเลยทำ low ไว้ที่ 146.172 นะรอกลับตัว น้ำมันนะคะน้ำมันจะก็ sideway นะคะที่ high เดิม high ที่ 69.377 ทำ low ไว้ที่ 68.392 น้ำมันดิบเช่นกันนะคะส่วน Bitcoin นะขึ้นไปทำ high เดิมนะคะ ทำ high ไว้ที่ 120,000 นะคะ233 ทำ low ไว้ที่โอ้นะคะ 117,829 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะกราฟทองคำเราควรจะเทรดทิศทางไหนดีนะคะ เทรดทิศทางไหนดี เทรดทิศทางไหนดีนะคะแม่มดบอกง่ายๆเลยเราไปดูมันนะคะ มันเนาะเป็นแท่งเขียวนะคะบอกสัญญาณแรง buy เนาะเราก็น่าจะ buy นะคะแต่ตอนนี้ week ก็แท่งเขียวนะคะ แท่งเขียวบ่งบอกมีแรง buy ขึ้นมาเยอะนะคะแต่กราฟมาเจอแนวต้าน week เช่นกันนะคะ week ก็แท่งเขียวนะ แต่แท่งเขียวมาบ่อยละเห็นไหมคะมาชนแนวต้านละขึ้นไม่ได้ก็ถอดไส้โดน reject ขึ้นมา แท่ง day นะคะแท่ง day ก็คือเปิดแดงแล้วนะคะทุกคน H4 นะคะเปิดแดง ต่ำลงมาเรื่อยๆนะคะ H1 นะคะ H1 แดงยาวเลย นะคะ H1 นะ ครึ่งแท่งละนะคะ12 3 4แท่งแดงเนาะ M30 นะคะก็แดงM15 นะคะก็แดง วันนี้แดงร้อนแรงนะคะแดงร้อนแรงแล้วก็แดงไม่มีข่าวนะคะวันนี้เนาะ ไปที่ M15 นะคะกระชึกกระชักกระชึกกระชัก ตลาดเปิดมานะคะที่ประมาณ 3,430 31 หรือ 35 นะคะ ประมาณ 30 แล้วกันนะคะ น้องก็ขึ้นไปทำไฮนะคะ ไปทำไฮไว้ที่ 3438 นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ พี่จีนก็ทุบลงมา ทำ low ไว้ที่นะคะ 3417 เนาะ นะคะ แล้วถามว่าตอนนี้ควรจะ เทรดหน้าไหนนะคะ วันนี้เนาะถามว่าเทรดหน้าไหนก็ควรจะเทรดหน้า sell นะคะเนาะเน้นเทรดหน้า sell เนาะถ้า buy นะคะ buy แล้วก็ buy ได้แต่เราต้องรอนะคะ ย่อ ก่อนนะคะ ไปดูแนวรับแล้ว buy แต่ buy คืออันตรายอย่างที่พวกเราเห็นกราฟนะคะ น้องขึ้นมาทีไรเนาะน้องก็ ถูกทุบลงไปทุกทีนะคะ แล้วน้องขึ้นนะคะ แบบค่อยๆไต่ขึ้นเนาะแต่นะคะ เวลาน้องลงนะคะ น้องลงแรงเนาะถ้าเรา buy นะคะ เราอาจจะทำกำไรได้เนาะแต่ถ้าเขาลงเราสวน buy ก็คือนะคะ ติดยาวเช่นกันนะคะเพื่อนๆ ถามว่า sell ตรงไหน sell ที่เดิมเลยนะคะ 3,425 คือเป็นแนวต้านสำคัญ แล้วก็ 30 นะคะ ถึง 30 35 นะคะ 38 ก็คือจุดเดิม แล้วก็วันนี้นะคะ วันนี้ ไปดูข่าว วันนี้ไม่มีข่าวอะไรมากนะคะ เมื่อวานเนาะ ช่วงบ่ายความผันผวนขึ้นเยอะเนื่องจากนะคะมี Fed Chair Powell Speak กราฟก็ได้วิ่งขึ้นจาก 3,387 นะคะ ระหว่าง speak ก็ไปจนถึง 3,402 แล้วก็กรีดขึ้นไปอีก แล้วก็โดนหลังจากจบอภิปรายนะคะ จบการ พูดเนาะก็ดีดกลับมาหลังจากนั้นนะคะ มีข่าวเศรษฐกิจเข้ามา ก็ทำให้ดีดขึ้นอย่างแรงเนาะ แล้วเราก็ต้องไปดูอะไรเอ่ยนะคะ BBC นะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ BBC ไม่มีข่าวอะไรมากมายนะคะ BBC ไม่มีข่าวอะไรมากมาย แต่มีข่าวแค่การประณามนะคะของการโจมตีเนาะ ของอิสราเอลกับกาซาที่แบบไม่ให้นำอาหารไปให้ ผู้ลี้ภัยเนาะถ้าไม่มีการปะทะกันการจุดระเบิดกันนะคะ ก็จะไม่มีเรียกว่าไม่มีผลอะไรต่อตลาดมากมายเนาะ ดังนั้นนะคะเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้นะคะ sell ค่ะ ใครจะ buy ก็ buy แต่ครูแอนไม่ buy ครูเซลนะคะ โอเค วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ตอนนี้ มาถึงโรงแรมเบลบือแล้วค่ะทุกคนค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ สุขสมหวังมั่งคั่ง ร่ำรวยเหลือเฟือนะคะ ทุกคนเข้าเทรดทีไรฟ้ารัวๆ Neu, ja? Schau mal.
Die Wasser?
Ja, das ist
Nein.
nein, Blumen, Pflanzen. Ja, schön. โอเคนะคะทุกคนค่ะ จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย Hallo, Grüße.